ตกลงไปทางใดเนี่ย ดูดูดู ดู <laughs> โอ้ ขนาดบ่มีหญ้าด้วยค่ะนี่ ไปก่อนอะ สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะ เจ้าเฮ็ดหยังพ่อใหญ่
สวัสดีครับ กินข้าว
ฮะ
กินข้าว
เจ้าคือขยันแท้มื้อนี้
เจ้าบ่ฮู้บ่ข้อยคนขยัน
ตื่นขึ้นมา เห็นแต่เราเฮ็ดงานงอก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 อยู่ค่ะ
อยู่ได้ข้อยสิบ่เฮ็ด
จักแล้ว
บ่เฮ็ดไผสิเฮ็ด
ดูนะคะดู ตื่นขึ้นแล้วได้ทำความสะอาดให้ลูกเรา เสร็จสรรพเรียบร้อย ดู อันนางกวักกวักก่อนลูก กวักก่อนเร็ว กวัก กวักก่อน อ่ะ กวัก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  กวัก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  กวัก กวักครั้งนี้ ส่ายหัวด้วย ส่ายหัวด้วย ดอกเด็ก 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 เร็วๆ ส่ายหัวด้วย เงี้ย เงี้ย เงี้ย
ให้คนสั่งนะ ส่าย
เอา คนสั่งก็ส่ายด้วย เห็นไหม เขาทำด้วย ถ้าคนส่ายสั่งไม่ อันนี้มันเขาก็ไม่ทำ เดี๋ยวจะพาไปดู
ไปดูหยัง
ไปดูหม่องที่พ่อใหญ่พดเอา อันนี้ไปไว้ เพิ่นเอาไปไว้ใส่ ทอง สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ ใส่จะเอามาไว้จังซี่นะ เอามาใส่หญ้าตรงที่เราตัดไว้แล้วนะคะ ไม่ให้วัชพืชมันขึ้น โอ้ เก่ง ได้หลายแล้ว ได้หลายแล้ว คือ พอให้กินข้าวอยู่ค่ะแบบนี้
โอ้ย บ่แม่นยายน้อยดอก กินข้าวนอนเว็น เศร้าเศร้า
บ้า
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยัง คนจมเมื่อย เมื่อย
ก็ได้ว่ากินข้าวแล้วนอนเว็น เดี๋ยวยังอีกเยอะอยู่นะคะ
ทำนี้พอแล้วมื้อนี้
เอา คือว่าพอแล้ว พี่ทองขอแล้ว ขออีกแล้ว
ไปสร้างอยู่ป่าก่อน
เดี๋ยวจะทีนี้ เสร็จจากหน้าที่ตัวนี้แล้วจะเอา ช้างเข้าไปไว้ในป่าที่เดิม
นี่ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็ทำต่ออีก
อ๋อค่อยๆทำวันละนิดวันละหน่อย
อะไรนี่ไป ทำลายมันเมื่อย
มันสิเมื่อยหยังเฝ้าเฮ็ดเฝ้าแล้วอะเนาะ
ไปเฮ็ดเบิ่งเบิ่งติล่ะ
มันก็คือเฮ็ดหน้าน่ะล่ะเฝ้าเฮ็ดเฝ้าแล้ว ใช่ไหมดาวไม่มีอะไรให้กินหรอกล่ะ
น้ำไม่หมด
โอ้กินน้ำแต่เช้าเลย
กินเลย
เสร็จจากภารกิจที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วนี่ได้ที เอาช้างเข้าป่าแล้วนะครูเบิ่งโยนสู่ก็บ่ขึ้นหลังสร้างแล้ว
อี นี่ซื้อมันเป็นอย่าง
โซ่ขึ้นหลังสร้างไม่ได้แล้วครับพี่น้อง ดาวเรืองจะไปไหน จะไปเข้าป่าหรือจะไปโรงเรียน ฮะ อยากไปไหนล่ะ อยากไปเข้าโรงเรียนอีกไหม ก็จะเอาขึ้นได้โยกเยกไปโยกเยกมาดูตกลงมาใส่ขาตัวเองอีก ทำไมวันนี้จะไปพร้อมกันอีกบ่
ทำเล่นได้เจอแล้ว ลง
วันนี้จะแพ็คคู่ไปอีกนะคะวันนี้ ดูว่าจะเป็นยังไง นานๆจะได้แพ็คคู่ ดูจะวุ่นวายอีกไหมวันนี้ ต้องให้พี่ทองหอบหญ้าไปด้วยพี่ทองจะไปตามเราไหม ใช่จะวิ่งหญ้าหอบเข้าป่าไปทางของตัวเองบ่
ไป มา เอา
วกเวกวกเวกแล้ว ได้ยินเสียงรถ เอาทักทายกันแล้วครับทักทายกันแล้ว ทองทองหันมานี่ละ มาเร็วมาเร็ว
มา ได้แล้ว
<laughs> โอ้ ผู้ใดขึ้นขี่สิยางก้อนแล้วพุ่น
ทำงานอย่างเดียวคิดเอ้ย
อาโตบ่ได้ขึ้นขี่สิย่างก่อนแล้วพี่น้องเห็นบ่พุ่นพุ่นพุ่นสิไปลักกล้วยค่ะสิไปลักกล้วย เคยได้กินอยู่หมองหัน
มา โอ้ยเห็นไหม
ดูดูค่ะดูขนาดไม่มีหญ้าด้วยนี่
โอ้ยเอา
ขนาดไม่มีหญ้าด้วยนี่เดิน นำหน้าเลย
เดี๋ยวมามามา
ถ้ามีหญ้านี่จะขนาดไหน
มาเห็นไหมเอา มา
ดูดูเลือดริ้วริ้วริ้วโกนเลย
โอ้ยมาเห็นไหมเดี๋ยวเราสู้มามา โอ้ยมา มามา
ตกลงไปทางใดเนี่ย ดูดูดู ดู
ไปก่อนเลย
โอ้ ขนาดบ่มียาด้วยค่ะนี่ไปก้อนอาลาดแล้วพุ่นโอ้
ไปเลยรถหาเราเรื่องเลยล่ะ
บ่เห็นอิหยังเลย
ไปรอดาวเรืองเลย
โอ้ย ฝุ่นตลบอบอวนเลย พี่ทองนี่ ไม่ไหวไม่ไหว เบิ่งครับพี่น้องพุ่น เล่นไปหอดแล้วไปยืนกินยาสบายใจ โอ้ ทองบอกว่าไม่ต้องขี่ไม่ต้องนี่หรอกทีหลังปลดโซ่แล้วทองจะมาเองเลย โอ้ มายืนกินหญ้าสบายใจเลย ดู
กินหญ้ารออยู่นั่นแหละ
นี่ดาวเรืองก่อนแฮะ เนี่ยกินหญ้าอยู่นั่นแหละ ดูแบบไม่สนใจอะไรเลย ดาวเรืองกว่าจะเดินมาถึง
หูจักสูงหูจักต่ำหูจักหยังเลย
โอ้
อะไรประมาณเด้อล่ะ
ดาวเห็นพี่ทองพาทำไหมล่ะ ไม่ต้องอันนี้เลยวิ่งเข้ามาเองเลย ดูกลับมาถึงก็ กินหญ้าวันนี้กินหญ้าสบายใจแล้ววันนี้
ถ่ายคลิปบอกจักได้เคลียร์ล่ะ ถ่ายเอายังดากสร้าง
เป็นยังไงดาว
เห็นไหม
เนาะจะเล่นเอาอะไร อันนี้ให้อยู่ในป่านะวันนี้เดี๋ยวจะไปทำนาอีกแล้ว อยู่กับพี่ทอง เดี๋ยวไปดูพี่ทองอีก ปลูกดาวเรืองเสร็จแล้วเราก็ไปหาพี่ทองต่อ ลูกพี่ไปใส่มากลักมานี่ ฮะ ทองกินยาแบบสบายใจเลย
ทอง ไม่รอดาวเรืองเลยนะวิ่งฮะ
รอทำไมบอก พี่ทองบอกว่าดาวเรืองช้าโพด รอไม่ไหวแล้ว พี่ทองแอบดูให้เห็นพ่อแบกหญ้าเข้ามารอก่อน ก็เลยรีบวิ่งเข้ามาเลย เพราะว่าไม่ต้องรอ เดี๋ยวทองไปรอ ยืนอยู่ที่ก่อนไปกินหญ้ารอ ดาวเรืองเดินตามหลังพี่มาเขาว่าอย่างนั้นเนาะ ดู จะหอบไปทำอะไรลูกเอ้ยกินอยู่เชือกเดียวไม่มีใครแย่งหรอก ดาวเรืองเขาก็มีของเขากินอยู่แล้ว
พอยัง
เต็ม งาเลย เอา
นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม เราก็ได้พา หนุ่มกับสาวมาอยู่ในป่าเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปทำนานะครับผม เดี๋ยวสายๆจะแบบเที่ยงๆจะแอบมาดูนะครับผมยังไงก็ ฝากพ่อแม่ซีคอยติดตามคอยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมรักทองคำและน้องดาวเรืองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากทองคำและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะพี่ทองสวัสดีก่อนลูก